เข้าใจว่าฉันกดถ่ายนะ ฉันลืมเหรอ
หนูชอบต้นไม้อะเขาสวยอะต้นไม้อะ
อืม
มาจอดนี่ไงเขาขึ้นไม่ได้ไง
เปลี่ยนรถ บางคน
อ๋อเขามีรถมารับใช่ไหม
โอ้ยนี่ก็น่าจะหลายเต็นท์อยู่นะเนี่ย
ป้า
อะไร
เขามีรถมารับ
ใช่
แต่เราอะ
ไม่ต้อง เข้าไปเลย
เรา
เราลอง
ไป
เนี่ยเขายกสูงเขายังไม่ขึ้นเลยนะ สูง
กลับสองอะขึ้นไม่ได้
ดูลายช่วยพระนะ เมื่อกี้เขาไปลายอะไรวะ
นี่ซ้าย ซ้ายเออไป ไปซ้าย ไม่เชื่อเมีย เอาไปไป
แข็งแรง
ยอดนะ
เราไม่เคยขึ้นมาก่อนก็แกล้ง
ไปไปซ้าย
ขนาดเขาเป็นรถอย่างนั้นนะเนี่ยถอยออกไปถอยออกไป เขาก็จะหัก
อุชาอุชาไปไปไปอุสอุสส่งส่งอุส อุสส่งหน่อยอุสส่งหน่อย อุส อุสไปไป
เฮ้ยเจ้าถิ่น
ไป
หมา
ไปไป
แม่เจ้าถิ่นมาด้วย
เออไปจ้ะไปจ้ะ
ว่า
โอ้โหโคตรสูงอ่ะ แม่เป็นหนูหนูสไลด์ลงเลย
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ
ไป ไปต่อกันเลย
โอ้
ใส่มันไม่ได้
คอเคล็ดแล้วเนี่ย
อุชาอุชาไปไปไป อุชอุชอุช อุชอุช โอ้โอ้โอ้ นิ่งไว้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  ไปไป
ก็เคยมาครั้งแรกนะเนี่ยแบบนี้อย่างเงี้ย
ไป ไป อุชาอุชา อุชาเอาไป ไป ไป
โอ้โห
อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
โอ้โหแม่เขาเติมยางเยอะมากเลยอ่ะ
อืมอืม
การยิ่งใหญ่
ไปไป
โอ้ยโอ้ย เห็นไหม
ป๋าไม่ห่วง ไม่ห่วง นี่แหละ
อึช
อุ้ยมาข้างล่าง
ไป
แล้วก็
อะไรลูก
ไปอยู่ครับ
โอ้ ข้างหลัง โอ้
หลวงพ่อหัวคอนหมดแล้วหลวงพ่อบอก อึชอะ อึชอึช อึช โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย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 
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ เอ้ยโอ้โหแล้วรถก็ช่างมาจอดเนาะ
หินมันเยอะ
เคที่จอด เนี่ยรถยกสูงมาเลย
โอ้แล้วรถแม่งก็ช่างมาจอด
เมื่อกี้เกือบไม่รอดแบบโรคโรคทุกอ่ะ
ไป ไป ก็รออยู่ไปไป
รถยกสูง
หินเขาก็ต่อออกไม่ได้นะ เอาไว้แบบให้พวกออฟโรดชอบ
แต่รถเขาไหมเขามาจอดอย่างนี้มันแบบ
อึช
เข้ามารถมันผ่านเลย
โอ้มัน
อึช
หนูก็ว่าต้นทำไมมันเป็น
อึช
ขาวๆมันเป็นต้นยาง
อึช
เมื่อกี้แบบทำอะไรไม่ถูกเลยสันดู
โหสุดยอด
เขาบอกว่าทางมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อย
ทำไม่ค่อยได้
อันนี้คือไม่ค่อยของเขา
ก็เขาอันนั้นมันเขายกสูงไง
ไม่ค่อยไม่มีจริง
ถ้ามองดีๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นทางรถวิ่งเลยนะมันเป็น
ทางเดิน
เป็นทางที่แบบคนเดินอ่ะ แต่ถามว่าใครจะ เดินถือของไว้ได้ขนาดนี้เนี่ย
แล้วก็หนัก
ไปไปใจนิ่งๆไปไป
มันมีหินมันลื่นมันมีหิน
ไปใจนิ่งๆ ไปตามทางไปอย่างเดียวใจนิ่งๆอึชอึช
สู้สู้
อึชเออ ฮึชฮึช ฮึชฮึช
โอ้โห
โอ้ โอ้เราคนนั่งนี่ก็โคตรลุ้นเลยอ่ะ
ไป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 
โอ้ยคนขับก็เนาะ
เฮ้เฮ้
โอ้
ไปไปไป
เปิดไอ้นี่ไหมอะเปิดหน้าต่างไม่ได้มอง
ไปไป
แม่เปิดหน้าต่างได้ปะ
ไปไปเอาไม่ต้อง
ไม่ต้องเปิด ป้าบอกไม่ต้องแม่บอกไม่ต้อง
ไปไป
ไม่ มันมองไม่เห็นวิวชัดๆเลย
เออ เออ อุ๊ช อุ๊ช
ไม่ใส่เข็มขัดนี่หัวโยกเลย
ใส่ออมใส่นะอย่าถอด
ใส่แล้วใส่แล้วใส่
ยอมใส่
อุ๊ชโห
รังผึ้ง
เฮ้ย
นู่นน่ะข้างบน
โอ้มีต้นไม้หักเลย
รังผึ้ง
ไปไป ไปต่อ ไปต่อโอ้โหข้างบน
แม่ดู เป็นก้อนเลย ดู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 
โอ้โหข้างบน
รังผึ้งโอ้โห
ไปไป
เป็นก้อนกลมยิบ มอส
ไปไป โห
ไปทำอะไร
โอ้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 ไปส่งอย่างเดียว
ตอนนี้ห้ามหยุดเพราะว่ามันเป็นเนิน
ส่งอย่างเดียวฮึช ฮึช ฮึช ฮึช
โอ้
อ้าว คนนั่งยังไม่ท้อคนขับก็อย่าเพิ่งท้อนะฮะ ไปฮะไปฮะ
ส้มช้ำหมดแล้วมั้งเนี่ยส้มเนี่ย
ไปไป ไปโอ้โห โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบสุดแล้ว
โอ้โห
เกือบสุดแล้ว อีกนิดอีกนิดไปไป โอ้ยอีกนิดอีกนิดเราจะถึงความจริงแล้วอีกนิด เอาเอาฮึชฮึชฮึชช่วยกันช่วยกันฮึชฮึชฮึช ฮึช ฮึชช่วยกันสองสอง ช่วยกันสอง ไปไป ไป
จะลงหาวะ
ช่วยกันลงมาดูไปไป ไปไป โอ้ สุดยอดเลยอ่ะโอ้โห ฮึชฮึช
ขนาดคนถือยังเหนื่อยเลยเนี่ย
ฮึชฮึชเออ
เออ โอ้
โอ้ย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 
โอ้ยวิ่ง
โอ้ยไปไปฮึชฮึชตรงตรงตรง
ไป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 
ตรงเลยเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นเอ้าเออฮึบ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  ฮึบ โอ้
เออ
โอ้ โอ้สุดยอดโอ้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 ไปไป
เอ้ย ใครขับอ่ะ
ลุงจันไง
โอ้
เฮ้ยลุงจันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้
แม่แล้วตอนลงจะลงยังไงมัน
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เนินขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห
ค่อย
แม่แล้วตอนลงลงยังไงอ่ะ
ก็ลงอย่างนี้แหละครับแต่ตอนลงมันจะง่ายกว่าไง อ๋อเอ๋เจ้าของมั้งฮึชฮึช รออีกนิดรออีกนิดเขากำลังคุยอะไรกันรออีกนิดก่อนเดี๋ยวรอส่งขึ้น ไปไปไปต่อ อึช โหสุดยอดเลยอะ ถึงแล้วไปไปไป
เออ เฮ้ยเจอกับ
ไปไปไป
ความสวย
ไปไป
โอ้ย
เอ้ายังว่าถึงอีกว่ะ โอ้ลงอีกหน่อยนึง
อันนี้ถึง
ยอด
60% นะครับ
อ๋อ
โอ้แล้วก็จอดคาแบบ
อะไรอีกอะปรึกษาอะไรอีกอะ <laughs> เธออย่าคาฉันไว้บนเนินแบบนี้
นึกถึงคนคาเนินน่ะ
<laughs> ฉันเสียว
มันนึกถึงว่ามันนึกถึงว่ารถจะมาได้เนาะ
<laughs> ฉันเสียวเออ
ทางแล้วนะ
คาเนินนะ
โอ้บ้านหลังนี้ก็แบบสุดยอดเลยดิก่อด้วยอิฐแดง
โหคาเนินเลย
ดีเว้ย อย่าให้คาเนินนานจะเสียว โอ้
คนเชียร์ยังเหนื่อย
เออ
คนขับขนาดไหน
คนขับอย่าเพิ่งท้อ <laughs> รอก่อนรอส่ง
อุ้ย
ไม่ร้องสิลูก
มัน โดนอ่ะใบบอนมันมีใบบอนมา
ไม่ร้องสิลูก ไปไป
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ไปส่งเลยฮึชฮึช
เหรอไม่ไหวแล้วไป
ชึชฮึช
ทำไมมันร้องเสียงดังเลย
มันพวกไอ้นี่ไงใบไม้ต้นไม้ มันผ่านเซ็นเซอร์อึช ไปไปส่งเลยเฮ้ยถึงแล้ว
โห
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แหละ
ไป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 แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จังหวะนี้
ฮึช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 
9 3
จังหวะนี้มันต้องมีเราเขา
2 1
ฮึชฮึชฮึชถึงถึงถึง้
0 เย
ถึงแล้ว
อุ้ยมีหมา
โอ้
เย้
ด้วย
สวยมากอุ้ยหมอกแม่หมอกลง
ถึงแล้ ว
แม่หมอกลงแม่
ถึงแล้ว
หมอกลง
ถึงแล้วที่พักเราคืนนี้จ้า
หมอกลงโคตรสวย
วิวช่ำๆแต่ว่าอีกนิดนึงค่ะต่ออีกนิดนึงค่ะ
นี่แบบ
อันนี้ที่อ๋อจำได้
คือ
ทาง
เลยที่
อึชอึชปะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไหวไหม
เอ้ย เอ้ย
ทางมันลื่น
เอ้ย
คือว่าง
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยแล้วคันสีส้มว่าไง ยังไม่เห็นเลยมาไหมมายัง
ขึ้น มาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาแล้ว
ไปไปป้าไป ป้าไป เออป้าไป ไปป้าไปเออไปไปอีกนิด
มันถูกออกแบบมาเพื่อลุยนะคะเนี่ย
ป้าไปอีกนิด ป้าไปอีกนิด ป้าไปอีกนิดน้องวีคอสของเราก็สู้ๆ
สู้นะคะน้องรีคอร์ส
เออ เออ น้องวีคอสของเราสู้ๆรอบนี้ออกทริปหนักเลย อุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่เคย
อุ้ย
ทำอะไรอย่างนี้
อุ้ย
แต่ข้างบนทำไมมันสวยมาก
อุ้ย
บอกลงเลย
อุ้ย
ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะไม่เกาะเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ขนมแตกมาแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ย ข้างบนเขาก็ลุ้นเรานะฮะ
โดดแล้วเราโดดมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเราก็โดดอะ โดดโดดจริงๆเลย
เฮ้ยของเราโชคเด้งเว้ย
โอ้ย เด้ง
ไปไปไปเอาถึงแล้วถึงแล้วนี่
เฮ้ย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 
5 4 3 2 1 0ขึ้นมานู่น
ขึ้นไปอ่ะ
เอ้ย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 
เอออย่าค่ะอย่าค่ะ โอ้ย
เอ้ย มาเอ้ย ทำไมอ่ะ
มันไม่ไปแล้วอ่ะ
เขาบอกให้ขึ้นไปเลยไปเดดันไอ้นี่เลย เอ้ยฟ้า